ก็อยากเล่นสนามเด็กเล่น เล่นไหม
แม่ไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่า
อยากเล่น พี่เขาก็จะเล่นนะแม่ก็ไม่อยากเล่น
เดินไปก่อนว่าเขาให้เข้าหรือเปล่าน่ะเขามีจักรยานด้วยเหรอ
จักรยานเล่นได้ไหม
ด้วยว่าที่นี่คือที่ไหนลูก
โยกทั้งนั้นแหละ
Midwinter เขาใหญ่อ่ะบอกสิ ที่นี่ที่ไหนลูก
ที่นี่ที่ไหนก็ไม่รู้
เฮ้ย มากี่รอบแล้วเนี่ย
ตรวจนะ ถ้าแล้ววิว
อ่ะถ่ายแม่แม่จะรีวิวให้ที่นี่ก็คือ Midwinter นะคะ <laughs> ดูถ่ายพี่ริวด้วย มากับ
เอาอะไร
คนนี้นะคะพี่ริว แล้วก็แม่ติ๊กนะคะ มากดหยุดด้วยนะ
คนนี้ด้วย
อ่ะมา
เฮ้ย
ถ่ายเป็นช็อตๆแล้วค่อยเอาไปต่อกันไม่งั้น
เสียงหมู
ชอบหรือเปล่าเนี่ย
เป็นพี่กรณ์ มาเร็ว
ว้าว ที่นี่นะคะ หอมบอกเด็กๆนะว่าเขากำลังซ่อม สนามเด็กเล่นอยู่ให้อดใจรออ่ะหอมบอกดิ ที่นี่ดีไหม แก้มสนามเด็กเล่นมันเป็นยังไงอยู่ลูก เขาทำการซ่อมอยู่ใช่ไหมคะงั้นเราไปเดินดูที่อื่นต่อไป ร้อนไหมลูกเป่าด้วยนะร้อนนะ เฮ้ยอย่าให้หยดใส่เสื้อลูก ชื่อช่องอะไร พี่ริวพี่รันจะได้ไปกดซับชื่อช่องอะไรนะลูก ดังๆหน่อย อะไรนะคู่อะไรนะ Kookit Family ใช่ไหม
search ภาษาอังกฤษนะถ้า search ภาษาไทยจะหาไม่เจอ
ตอนแรกพ่อเอาไปไว้เป็นช่องปลูกผัก
เริ่มมีตัวอะไรบ้าง
ถึงแค่เอวพี่รันแสดงว่าอาจจะถึง ไหล่หอม ยืนดิ
ลองลงมาลองลงมา ลองลงลองลง อย่าดื้อ นี่ไงยืนได้แล้ว อุ้ยสาว
เอาไปแบบนี้
หอมขยับไปไหนได้ไหม เขาบอกกันว่าเห็ดมันจะตื้น
ไปจะเล่นอะไรเล่นเลย ป.5หรือป.6นั่นล่ะ
ไปเถอะพ่อนะ พี่จะลงมาถอด
อืม